สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ค่าสินสอดปังมาก ไม่ธรรมดาเปิดค่าสินสอดหญิงรฐา นี่แหละคู่ชีวิตที่แท้จริง แม้ว่าจะผ่านเวลามาแล้วเกือบปี แต่ความประทับใจและความทรงจำก็ยังคงตราตรึงอยู่ไม่จางเลยค่ะ สำหรับพิธีหมั้นสุดเรียบง่ายของหญิงรฐาและตุล ตุลยเทพ โดยทั้งคู่นั้นได้จดทะเบียนสมรสอย่างถูกต้องตามกฎหมาย พร้อมหน้าครอบครัวทั้งสองฝ่าย โดยคุณแม่น้อยดีใจและปลื้มใจจนไม่สามารถกลั้นน้ำตาไว้อยู่เลยค่ะ ซึ่งวินาทีที่สวมแหวนมั่น แม่น้อยเคยพูดว่าปลื้มใจมาก ขอบคุณตุลที่ให้เกียรติน้องอย่างที่เคยพูดเอาไว้ และได้ขอบคุณคุณแม่ของตุลที่ให้เกียรติ แม้ตอนที่ให้สัมภาษณ์จะยังมีเสียงสั่นเครือ เมื่อนึกถึงภาพความประทับใจ ส่วนเรื่องสินสอดสาวหญิงบอกว่าไม่ได้คุยสินสอดอะไรกัน มองผูกใจกันให้เกียรติกันและอยู่ด้วยกันมากกว่า มีเพียงสวมแหวนสองกะรัต สั่งทำเป็นรูป infinity ที่หมายถึงความรักที่ไม่มีที่สิ้นสุด ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ